สวัสดีครับ เอ่ออยู่กับผมนะครับ ตอนนี้อยู่กันที่เซ็นทรัลเวิลด์นะครับ พอดีผมมีนัดมาเอามือถือที่นี่นะครับ พอดีเครื่องที่ผมใช้อยู่ปัจจุบัน เอส ยี่สิบ เนี่ย พอดีมันจะหมดอายุแล้ว เพราะว่าแบตมันจะเสื่อมแล้วนะครับ แล้วก็มันมีปัญหาอะไรนิดหน่อย ก็เลยจะเปลี่ยนแล้ว เพราะว่ารีบบินมาหาว่าการใช้งานมันค่อนข้างจะนานแล้วประมาณ สอง ปีแล้วนะครับ ก็ตอนนี้อาชีพส่วนใหญ่ก็จะเป็นที่สยามเซ็นทรัลเวิลด์ส่วนใหญ่แหละ ถ้ายังไงเดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปดูนะครับ เป็นการรับเครื่องโทรศัพท์มือถือเครื่องใหม่ของผมนะครับ แต่ถ้ายังไงติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูทุกขั้นตอนทุกอย่างเลยเหมือนเดิมนะครับ ก็งูงูปลาปลากันเหมือนเดิมนะครับ ถ้ายังไงก็ติดตามรับชมนะครับไป สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่กันที่ชั้นสามแล้ว ตอนนี้ก็เดี๋ยวผมกำลังจะไปรับเครื่องนะครับ อยู่ที่หน้าช็อปแล้วนะครับ ก็ตามไปดูกันเลยครับ เราเอาสลิปตัวนี้ครับให้พนักงานดูพนักงานเขาก็จะจัดการทุกอย่างให้เรานะครับ ก็เดี๋ยวของมาแล้วนะครับ ไปดูกันเลย อันนี้อันนี้ก็จะเป็นของแถมนะครับ ของแถมทั้งหมดเลย ทำการ trade up ไปด้วยนะครับ พอดีเขามีโปร trade up ก็เลย trade ไปด้วยเลย อันนี้ก็มาเอาของกันเสร็จแล้วนะครับ อันนี้จะเป็นของแถมทั้งหมดนะครับ มีกระเป๋า มี soundbar เป็นลำโพงนะครับ แล้วก็มี robot อยู่ในนี้ นะครับ อ่า ถ้ายังไงฝากกดไลค์กดแชร์คลิปผมด้วยนะครับถือว่าเป็นกำลังใจให้กันพากันไปอีกนะครับ สวัสดีนะครับทุกคน